มีชายอย่างน้อย3คนที่มองเห็น ยืนอยู่ณจุดที่เรายืนอยู่ในตอนนี้นะครับ แล้วยิงเข้าไปที่รถ ก็ทำให้คนที่อยู่ในรถนั้นตกใจนะครับมองออก้มา
สวัสดีค่ะน้องจีจี
เห็นคนยืนถือปืนอยู่
น้องจีจี้นะคะ
และหลังจากนั้นก็ตัดสินใจขับรถเข้าไปที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อายุ 35 วันนะคะ
วิทยาเขตสกลนครซึ่งอยู่ด้านในเข้าไปหวังที่จะเอาชีวิตรอดครับ ผู้ร้องเรียนเปิดเผยกับข่าวสามมิติว่าหลังจากกลับจากกรุงเทพเมื่อวันที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมา กระทั่งในค่ำวันที่ 27 ได้นัดกันมาทานข้าวที่ร้านอาหารกินดื่ม
แท่งนี้คงจะประมาณ1เดือนนะครับ
ในเวลา 3 ทุ่มกว่า
ถึงจะหมด
ระหว่างขับรถมาหาร้านได้ขับเลยร้านไประยะหนึ่ง จึงถอยรถกลับมา ระหว่างนั้นก็ถูกยิงเข้าใส่ที่กระจกหลังทันที
น่ารักไหมครับ
แฟนหนูก็เลย
สมาชิกคนใหม่ของบ้าน
ถอยรถกลับมาเพื่อที่จะหันหน้าตีไฟเลี้ยวเข้าร้านนี้แต่ยังไม่ทันที่จะเลี้ยวค่ะ ก็มีเสียงปืนประมาณ2 นัดค่ะแล้วพี่เขาก็บอกว่าเฮ้ยอะไรวะ ก็เลย เขาก็เลยบอกว่า